สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินนะครับ สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไป Japan นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ในปีนี้มีแต่ความสุขนะครับ รอบนี้ไม่ได้ไปคนเดียวนะครับ รอบนี้ไปกับทีมงานทุกคน จะตื่นเต้นและสนุกแค่ไหนนะครับ ต้องไปดูกัน เดี๋ยวทีมงานน่าจะอยู่ข้างในแล้วนะครับทุกคน วันนี้มากับพี่อีนะครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ไปเที่ยวกันนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ถือว่าแบบเหมือนได้ตามพี่ดิวไปเที่ยวด้วยกันนะครับ เราจะไปใช้ชีวิตๆ
เรื่อย
ใช้ชีวิตโดยมีความสุขนะครับ ใครเห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขนะครับ enjoy ในการใช้ชีวิตนะครับ อู้ วิวิว วิว เจอกันนะครับ โอ้โห กระเป๋าเยอะมาก